ไก่ย่างก็แซ่บ หาว่า
ยังมาเว้นละหอนขึ้นยังนี่
เมื่อเช้าหมอกลงหนามาก ฝันก็หลง ปากก็แดงก็แย่
ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูอ้วนสวัสดีครับ
เมื่อนี้ได้ <laughs> ม่วนมหาโจมฉันเมื่อนี้ได้เมนูตำส้มตำนะครับตำบักฮุงใส่บักกอกแล้วก็ใส่หมูยอนะครับน้ำดำปื้อๆยวนน้ำปลาร้านัวๆนี่พี่น้องแล้วได้หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น คอหมูย่าง
หมูสามชั้นไม่ใช่สามสั้น
ไก่ย่าง แล้วก็ หนังไก่ทอดไก่ทอดพี่น้องโอ้เมนูหลากหลายได้เมนูพี่น้องเมนูกินข้าว เมนูกินข้าวแซ่บมาเด้ออัน FC อยู่ทางไก่ทางไก่ฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งกัมพูชาฝั่งเวียดนามมากินข้าวแซ่บๆกับผู้ใหญ่บ้านครับพี่น้อง ฝั่งยุโรปน้ำเด้อพี่สมหญิงนะคะเดี๋ยวกินเผื่อเด้อกลับไทยแล้วมาอันอุดหนุน ร้านอันน้องเนี่ยเด้อพี่สมหญิงแกบอกจะมาอยู่นะ
ไม่ต้องอุดหนุนก็ได้เดี๋ยวเลี้ยง
เดือนกุม มาเนื้อสีเหลือง แกบอกจะมาเดือนกุมภานะพี่สมหญิง
เลี้ยงน้ำปลาคนนึง เอาเผ็ด
จำใช้พริกแข็งก็เผ็ดเธอ
แล้วท้องว่างๆด้วยนะ
คอหมูย่าง ของที่ร้านอร่อยมาก นุ่มๆ ลูกค้ามักสั่งข้อหมูย่าง เมื่อวานลูกค้าสั่งแต่คอหมูคอหมู เบิดเลย คอหมูเกี้ยงตับ ยกมาใหม่
ไก่ย่างก็แซ่บ
ตำโหระพา มะเขือ
หมูอ้วนมากินดำๆ แล้วมันดำก็มากินเลย
มากิน เพราะว่าเพิ่นนั่นย่างแต่ดำๆเนาะเพิ่นเอาไปกินเบิด
หาว่า
ยามมื้อเช้าว่าซั่นหมอกลง ยามมื้อเว้นน่ะฮ้อนคือหยังนี่
เมื่อเช้าหมอกลงหนามาก เมื่อเช้าหมอกลงหนามาก
หมอกแล้วน้ำมื้อเช้า
หนามันหน้าผู้ใหญ่บ้านเลย
หนังไก่ทอดแซ่บเบอร์หลาย
อืม นมเขา
แค่หลุดนะ จุก แค่ข้าวเหนียว
อ่ะแซ่บทำไมข้าวเหนียว
จุกไหมเขาเรียกว่าจุกไหม ภาษาไทยไหมเธอ แต่ประกอบน้ำระดำดีดีเพียง ประกอบน้ำหน่อยหน่อย คอหมูย่าง ไม่น่าลูกค้าชอบสั่งคอหมูย่าง มันนุ่มมันอร่อยกลมกลม ทำไมแพงเหรอ
ทำไมไม่มีเงินซื้อ
แพงตัวไหน70 บาทเอง
ก็ไม่ได้แพงหรอกแต่เขาไม่มีเงินซื้อ มันจะ70 บาทนะ7 บาทยังไม่มีแค่
น่าสงสารเนาะ
แล้วกินข้าวฟรีก็บุญแล้วนี่ ทำงานแลกเงินทำงานแลกข้าว
พูดคือต้องสูง สอบฟ้องไปอีกคันเนี้ย ช่วยกันทำมาหากินก็ประหยัดออมเอา ภาระมีเยอะแยะ
ก็ประหยัดอยู่นะ เหล้ากับไม่กินบุหรี่กับไม่ดูด วันนึงกินแค่กาแฟถุงนึง25 บาท
บางวันสองถุง
มาสองถุงอัดเป็นยี่อ่ะ ก็เหมือนใครบางคน
ไม่ท้าเปล่า
ขนมปังหาอันผู้สัน
เลิกงานเลิกกินร้านเมื่อยๆขอกินขนมปังก่อนนอน
ขนมปังอันละ22 บาท กินตั้ง3 วัน
อันเดียว
หืม สปอนเซอร์นำ
สปอนเซอร์สำหรับคนทำงานแล้วเหงื่อออกเยอะ
ไอติมนำ
ไอติมสำหรับคนแบบว่าอันฮ้อนๆออกกินแล้วชื่นใจ
วันนี้ที่
ผมบอกนี่ไอติมถ้วยบางอย่าง
สแกนลดราคาซ้ำ
เออ
โอ้ยน่าสงสารเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อ้าว เจยัง
เป็นยังไง
เจไส้กรอกไปเข้าตลาดชุยชุยชุยอยู่ เมื่อ
เข้ามาได้จริงอ่ะ
ก็หมดแล้วล่ะ
เจ๊ชมพู่ เจ๊ชมพู่ไหม
ไม่ใช่กรอกแล้วล่ะ
อืม
ไม่ใช่ชมพู่
ค่ะ
ก็ไม่ใช่ขนุน
ผมเป็นชมพู่
นะคือชมพู่เนาะ ไม่ขนุนนะเหรอ อิ่มกว่า
เออ
อิ่มกว่า
กินแล้วเหรอ อิ่มเหรอ
อุ้ยคนละเนาะอิ่มกว่า คือว่ามีจิ้มแจ่วให้ฉันนำ
ไม่ทำจริงกับอันนี้ไง ส้มตำไงแม่ผมนะ จิ้มน้ำส้มตำนะ
มันก็บอกคือจิ้มแจ่วหรอก เห็นไหมเนี่ย เหงื่อไหลตรงๆเนาะ
เป็นชู้กับบะหมี่ เออ วันนี้ร้านอาหารทะเลไม่มา
อืม
มาไหม
ใช่
อาหารทะเล
นั่นไง
มาฮะ มา
นั่นไงเจ๊หันหลังยืนหันหลังนั่น
เรื่องขาวๆอ่ะ
อืม
เมื่อวานเขาสั่งขายได้เยอะมาก
เอาอาหารทะเลเนาะ
เฉพาะนกก็2,000 กว่าค่ะ
ร้านเขาไออาหารเขาสด
อืม
ขนาดฉันไม่ชอบซื้อเลย
เฉพาะนกก็2,000 กว่า
ฉันเห็นอยู่แต่ฉันบอกกล้ากินนกขามยาวบด
เก่งนกจับเองได้นะ ต้องเอาตะข่ายนะ
อืม
แล้วก็เปิดบลูทูธ เปิดบลูทูธเสียงนกใช่ไหม
สมัยนี้มันสมัย 5G แล้ว
ปลาดุกทะเลด้วย
ของทะเลเขาสดมากเลยนะ
เมื่อวานได้5,000 กว่าแล้ว
อืม ลงทุนลงทุนไหมลงทุน
ลงแรงอย่างเดียว
ลงทุนเติมน้ำมัน
มันมา100 เดียว
แล้วก็ลงแรง แล้วก็อาศัยอดหลับอดนอน แค่นั้น
แต่ได้ก็คุ้มนะ
แต่แรกก็คุ้ม ถ้าไปย้อนอยู่ดินเวียนก็ชอบแต่นะที่ทำได้แต่มันจะหาได้
แต่เขาบอกวันไหนไม่ได้ของทะเลก็
ไม่ได้เลย
ไม่ได้
อืม
เป็นการเสี่ยงเหมือนกันเนาะ
เนี่ย
ไม่ใช่เสี่ยงก็คืออันวันได้วันไม่ได้ก็แล้วแต่ละ แต่ได้ก็ดีนะ
ฉันชอบนะออกทะเลฉันชอบชอบ ฉันรู้สึกฉัน happy เจอแต่ต้นไม้ทิวทัศน์ไม่ต้องเจอหน้าผู้คน
ตามได้ มะละกอใช่ปะ ไปให้นะ ผ่านมาสั่งของ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าบ่ต้องรีบ กินก่อน
ประชด
ไม่ประชดฉันหรอมา
เพราะปกติเขาคุณลูกค้าเขาบอกว่าไม่ต้องรีบนะเดี๋ยวไม่แซ่บแต่เปล่าหรอกก็ช้าอยู่เดิม เกินแล้วมั้งอ่ะอิ่ม
ไปทำของลูกค้าก่อนเดี๋ยวมากินต่อไปหน่อย
เรา ตัดแล้วมั้งโทรศัพท์เนี่ย
คลิปนี้ก็กราบขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่จัดมาชม ไปให้ของกันดูให้ลูกค้าก็ไปลองคำสั่งของ ก่อนจะไปก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนที่สำคัญมีเงินทองใส่หลายๆครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านในเรื่องพี่น้องเด้อช่วงนี้เงียบพักไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
แต่สมองเราบดีคักน้ำ
หัวกับบรีแล้วเท่าแล้วสิ